ครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านครับผมครับวันนี้แอดมาหาปู่ร่มไทรมาติดตามต่องวดเลขของปู่เขาล่างศูนย์หกไอศูนย์หกหกศูนย์เต็มเต็มพี่น้องผู้ชมมาติดตามกันต่องวดว่างวดนี้อ่าปู่จะปล่อยแนวทางตัวไหนกันต่อพี่น้องผู้ชมมาอ่านี่ซึ่งแม่ตะเคียนก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่างวดที่แล้วก็ให้โชคกันพี่น้องผู้ชมเอามาติดตามครับผมว่าปู่อ่าร่มไทรเราจะให้ตัวไหนกันต่อครับผมว่าปู่โชคดีบ่จังได๋สำหรับเลขซึ่งหกศูนย์ล่างเนาะปู่เนาะหกศูนย์ศูนย์หกมันตัวกลับบ่ปู่ตัวกลับเนาะก็ถือว่าเขาคือเก่าเนาะปู่ถือว่าเขาคือเก่าเพราะว่าอ่าถ้าคนเรียนเป็นก็ศูนย์หกหกศูนย์ไปซั่นแหล้วครับนี่ก็มาติดตามต่องวดกันนะครับผมขอแนวทางจากปู่กัน ไอ เอฟ ซี กันเนาะครับผม
นี่อันเก่า
ครับผม โอ้อันนี้ของของงวดนี้เห็นบ่ปู่นี่
เอาก่อน
ของงวดก่อนนี่ครับผมเอาเป็นหลักฐานเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
ศูนย์ทั้งหนึ่ง
โอ้เลขเลขวิ่งกับมากันเต็มๆตัวนี้ปู่
เออ
เลขวิ่งเข้าถึงศูนย์ถึงหนึ่งนะครับผมหกศูนย์ศูนย์หกอ่ะเข้าตัวโต๊ดนะพี่น้องเข้าตัวกลับแต่ว่าวิ่งศูนย์เลขติดเข้านะครับพี่น้องเลขติดเข้าทั้งล่างทั้งบนอ่าศูนย์หกล่างอ่าหนึ่งสองบนคือติดทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมนี่คือหลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับเด้ออ่าหลักฐานงวดที่ผ่านมาผู้ก็ให้เบิ่งไว้เป็นสังเกตแล้วก็เป็นหลักฐานกันอ่างวดนี้งวดนี้ปูเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าห้ามพลาดเด้อพี่น้องผู้ชมเอางวดนี้นะครับผมงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับงวดที่หนึ่งมิถุนายนปู่ก็ให้อ่าเลขติดมีหกมีเจ็ดมีแปดที่มานำกันบ่นี่ปู่
อีกแล้ว
อาจจะมาคันมากกับมาหกแปดที่เนาะปู่เนาะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวแอดจะดึงภาพเข้ามาให้ดูใกล้ๆกันนะครับผมนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมงวดประจำมัน
เลขตัวเก้านี่มันเลขนี่เก้านี่ละ
ครับผม
บนล่างเอาเกียร์หน้าเบิ่งเอา
อืมเอาใส่หมึกแดงก็ได้พี่น้องลืมหมึกดำลงกันอยู่ข้างในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะปูเนาะปู่ให้ต่องวดนะครับผมหกห้าอ่าเลขติดนะครับผมเลขติดก็มีหกมีเจ็ดมีแปดครับผมบนล่างเนาะปูเนาะบนล่างนะครับผม บนล่าง ส่วนเลขมีเลขสามตัวความบอกปูกัน
อืม
ครับเลขสามตัวเอาไทยวิ่งเลขวิ่งนะครับผมเลขวิ่ง อ่าวิ่งบนล่างนะครับผม งวดนี้มีหก กับเจ็ด โอ้ตัววงกลมในตัวเน้นมาปูเจ็ด
เออประเด็น
วิ่งเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดวิ่งหกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ดนะครับผม อ่าตัวเด่นนะครับพี่น้องท่านผู้ชมตัวเด่น นั่นเด่นเจ็ดนะครับผมเนี่ยครับ อ่าจับคู่สามตัว เอาวันนี้ปูให้ฮอตสามตัวแล้วพี่น้องผู้ชม อ่าสามตัวก็มี อ่าจับคู่สามตัวบนนะครับผม คู่สามตัวบน นี่ครับผม อ่าถึงตัวหนังสือจะบ่สวยงามก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี กันด้วยครับเด้อ อ่านี่ครับ การที่เห็นกันจะๆแล้วครับพี่น้องชม นี่ครับ อ่า มีเลขสามตัวก็มีสาม หกเก้า นะครับผม สามหกเก้า แล้วก็เก้า เจ็ดสามเอาตัวกลับมันมาปู กลับกันในตัวนี้ได้ได้กินมันได้ตัวเดียวนะปูเนาะแต่ว่าปูกลับให้ เอาทีนี้มาเลข อ่า บนนะครับติดบนเลขบนนะครับผม บนจับคู่ให้ที่เก้า อ่าหกเก้านะครับผมหกเก้า แล้วก็เจ็ดเก้านะครับผม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง
มันมันมันหน่อย
เก้าสาม นะครับผมเก้าสามอ่าทีนี้ล่างนะครับเด้อล่าง
ไม่หรอ
ล่างก็มี สี่สี่แปดบอลปู เลขแปดเนาะ
อืม
แล้วก็เจ็ด อ่าสาม เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าหกว่ะปูเก้าหก แล้วก็สามเก้านะครับผม สามเก้า ส่วนที่ตัวเน้น ตัวเน้นที่ตัว ปูให้เด่นงวดนี้นะพี่น้องเลขบน จับคู่ก็มี เก้านะครับผม นี่ครับผม แล้วก็ เจ็ดสาม เอาเจ็ดสามมีนี่ปูนะผม เขียนมาถึงตัวนี้ โอ้ขาดเจ็ดสามนะพี่น้องผู้ชมเจ็ดสามอ้าวตัวเด่นตัวตัวตรงนี้นะครับผม แล้วก็เก้าสาม โอ้ปูให้สามคู่ได้บ่ปูวันนี้ สามคู่ อ่าส่วนล่างนะผมล่างปูให้สองคู่นะครับผม อ่าเจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่ง นะครับผม อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับผม อ่างวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนขอให้ปังๆกันสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อ อ่าปูให้แนวทางกันนะพี่น้อง อ่างวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขติดของปู่ก็มีหกเจ็ดแปดนะครับผม อ่าเลขวิ่งก็มีหกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ดนะครับผมครับกับขอครับนมัสการปู่ครับผม
เออเรื่องพ่อนนะเพื่อนั
คร บนมัสการครับผม
พิจารณาของเขา
ครับพิจารณาก่อนนะปู่เนาะ อ่าถ้าชอบก็จัดตะขัดกับคานเสร็จแล้วแต่อย่าลืมนะพี่น้องผู้ชม งวดนี้อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้อ่าท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องกันนะครับเด้ออ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของแอดกันนะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันนะครับผมขอเป็นค่ากำลังใจนะครับผมเอาส่วนแนวทางของปูกับไหมา อ่ากันเรียบร้อยแล้วครับเด้อไหมากันเรียบร้อยแล้วอาจจะตั้งให้อยู่ที่อ่าแม่ตะเคียนกันนี่นะครับผมอ่าเอาจะจ้ากันที่แม่ตะเคียนกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าส่วน อ่างวดประจำวันที่ อ่าหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันครับผมมิถุนายนได้พี่น้องเลขติดของปู่ก็มี หกมีเจ็ดมีแปดกันครับผมบนล่างกันด้วยพี่น้องเอาจัดกันบนล่างเลยนะครับ อ่าเลขวิ่งก็มีหกมีเจ็ดเด่นที่เจ็ดครับผมวงกลมให้เรียบร้อยครับผม อ่าจับคู่อ่าสามตัวบนนะครับผมจับคู่สามตัวบนก็มีสามมีหกมีเก้าอ่าสามหกเก้าแล้วพี่น้องสามหกเก้าแล้วเก้าเจ็ดสามนะครับผม อ่าส่วนล่างอ่าจับคู่บนก่อนนะครับผมจับคู่บนก็มีหกเก้าเจ็ดเก้าหกสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าสามเจ็ดสามนะพี่น้องชม ตัวเด่นตัวงวดประจำงวดนี้คือตัวเน้นนะฮะตัวเน้นก็คือเก้าหกเก้า เก้าสามเจ็ดสามครับผม อ่าส่วนล่างนะครับผมส่วนล่างก็มีอ่าแปดสี่นะครับผมแปดสี่ อ่าสี่แปดครับพี่น้องสี่แปดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าหกสามเก้าตัวเน้นนะครับพี่น้องตัวเน้นเอาเน้นที่เจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่งคือล่างนะครับผมอ่านี่ครับผู้ชมแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ ไปเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางให้พิจารณาวิเคราะห์กันดีๆซะก่อนนะพี่น้องเด้ออ่าวิเคราะห์กันดีๆซะก่อนก่อนท่านจะลงทุนนะครับผมทางช่องได้มาเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผมเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ อ่าครับถ้าคลิปดีก็ขอให้ท่านผู้ชมจงสุขีสุขขังร่ำรวยสตางค์กันสตางค์มีใช้กันเยอะๆนะครับพี่น้องผู้ชมอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนขอให้รวยๆกัน อ่าเงินไหลนองทองไหลมาสู่ท่านผู้ชมกันทุกคนทุกคนด้วยพี่น้องอ่าขอให้ท่านผู้ชมร่ำร่ำรวยๆปังๆกันต่องวดกันด้วยพี่น้องงวดที่แล้วปู่ก็ปั้งกันล่างกันนะครับงวดนี้จะปั้งทั้งบนทั้งล่างกันนะครับผมขอให้ท่านผู้ชม เอาไปกันเสี่ยงโชคกันสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยพี่น้องเป็นเพียงแนวทางสำหรับวันนี้แอดอยู่ที่วัดปู่ร่มไทรกันนะพี่น้องตามตองวดกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้ท่านผู้ชม ร่ำร่ำรวยๆกันปังๆกัน เฮงๆกันนะครับผม